สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ กราบสวัสดีท่านบริหารครับ แขกผู้มีเกียรติพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะ รวมถึงเป็นแฟนนะฮะ ซ้ายมือขวามือ แล้วก็ด้านบนด้วยนะครับโอ้เมื่อกี้เดินมานี่ บอกเลยว่าบรรยากาศเริ่มบิ้วมาเรื่อยๆ แล้วก็คลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ ผมแบมปฏิพัฒน์ครับ รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ดีใจมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่ารู้สึกเท่เป็นพิเศษ ก็หลายๆท่านก็น่าจะเห็นอยู่นะฮะกับความพิเศษที่เกิดขึ้นในงานของเราในวันนี้ นี่เลยครับ Celebrating a Legacy of Luminox 35th Anniversary ครับกับการเฉลิมฉลองครบรอบ 35 ปี Luminox เชื่อว่ามีแฟนๆ อยู่ในที่นี้ไม่น้อยนะฮะ แฟนๆ Luminox อยู่เต็มพื้นที่ไปหมดเลย เป็นแบรนด์นาฬิกาที่เท่ไหมฮะ นะฮะ เท่มากๆนะครับ แล้วก็เป็น American born แต่ว่าเป็น Swiss made <laughs> งั้นถ้าในเรื่องของ reliability เรื่องของความเสถียรความเป๊ะ ความ high quality นี่คือมาแบบ top notch มาแบบที่สุดกันเลยทีเดียวนะฮะ 35 ปีครับทุกท่าน ซึ่งจุดเริ่มต้นพอมาทราบข้อมูลรู้สึกเท่มากเลยนะฮะ เป็นนาฬิกาที่โอ้โหผลิตให้กับหน่วยรบหน่วยทหารทั่วโลกนะครับ หนึ่งในหน่วยรบดังเลยเนี่ยที่ทำให้เขาแบบติดตลาดเลยคือ Navy SEAL ซึ่งนี่แหละฮะ แล้วก็แพร่หลาย และนี่คือ Opening Show ของเราขอเสียงปรบมือด้วยครับกับ Heritage Collection Sea Air Land จาก Luminox ครับ สุดๆกันไปเลยนะฮะ ขอบคุณเหล่านายแบบด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยฮะ โอ้โห เท่สุดๆ นี่เป็นการ represent ได้เป็นอย่างดีนะครับ ต้องต้อนรับกันด้วยนะฮะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ คุณมารี เบรินเนอร์ คุณไมเคิลและคุณแดน represent ได้ดีเหลือเกิน Sea Air แล้วก็ Land นะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับผม แล้วโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญ Assistant Managing Director บริษัทสีทองพาณิชย์จำกัดครับ คุณสริญญามหาดำรงกุลครับผมเห็นแบบของจริงแล้ว
ตื่นเต้นมากค่ะ ก็ของจริงแล้วอลังการกว่า พอแขกรับเชิญเรามาครบนี่เหมือน feeling มันมาเลยค่ะ
ใช่
มันเท่มันได้เลย
มันมา มันเท่เท่ไหมทุกคน ใจฟูมาก ๆ ตอนนี้นะครับ งั้นขออนุญาตถามเรียงคนเลย Ladies first ละกัน
ได้เลยค่ะ
มารีก่อนเลย ยังไงไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไง วันนี้เรา represent Sea
สี่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะทำไมฮะ ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไง
คือจะเป็นคนที่ชอบเที่ยวทะเลมาก การพักผ่อนของเราคือการไปทะเลใช้ชีวิตอยู่ทะเล
เออ
ทั้ง บนหาดแล้วก็ใต้น้ำด้วยค่ะ จริงๆเป็นคนที่ชอบการดำน้ำอยู่แล้วค่ะ เป็นการดำสกูบาไดฟ์ค่ะ
มีภาพให้ได้เห็นประกอบด้านหลังด้วยนะ เดี๋ยว this is you right?
Yes, this is me.
อ๋อเหรอโอ้โห อ๋อ นี่คือแบบดำน้ำจริงจังนะ
ใช่ค่ะดำจริงจังค่ะ ก็คือจะชอบไป liveaboard ก็คือจะไปอยู่บนเรือเป็นอาทิตย์เลยค่ะ
ขนาดนั้นเลย โอ้โห สุดยอดมาก คือทำงานก็ทำอย่างเต็มที่ เวลาแบบว่ามีงานอดิเรก hobby diving
ใช่ค่ะก็ลุยเต็มที่เหมือนกันค่ะ
ก็ลุยเต็มที่เดี๋ยวแต่ละภาพนี่คือที่ไหนบ้างอะไรยังไงฮะ
ก็มีอันดามันเหนืออันดามันใต้ มีไปดำล่าสุดไปดำเม็กซิโก
อืม
ก็คือพยายามที่จะเก็บใน
อ๋อเหรอ
site เจ๋งๆในหลายที่
เยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะดีเลย งั้นก็จะต้องมีของคู่ใจ มีการเลือกนาฬิกา
ใช่ค่ะ
เวลาไปดำน้ำยังไงบ้าง
ถูกต้องค่ะ คือจริงๆ แล้วส่วนตัวเป็นคนติดนาฬิกามาก แต่เวลาที่เราไปเที่ยวเราไปดำน้ำเนี่ยค่ะ
อืม
คือมันเป็นกิจกรรมที่ลุยๆ เนาะ แล้วเราบางทีเราไปอยู่บนเรือเราเจอน้ำทะเล เจอทรายทั้งวันทั้งคืนเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องเลือกนาฬิกาที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ด้วย
อืม อืม อ่าฮะ อืม
ซึ่งของมารีนะคะก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ
อ่าฮะ
ตัว Luminox นะคะ
ครับ นี่สวยมาก Luminox Pacific Diver Ripple
ใช่ค่ะ Pacific Diver Ripple ก็คือข้อดีก็คือกันน้ำได้ถึง 200 เมตรเลย
เพราะเราสกูบ้าเราก็ลงไปลึกอยู่อย่างนั้นไม่ต้องห่วงเลย
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือ sizing เขาพอดีกับข้อมือผู้หญิงมาก ตัวนี้ตัวเรือนเนี่ยคือ 39 มิล
9 มิล
ซึ่งมันเข้ากับข้อมือพอดีเลยแต่ว่าที่ชอบมากๆนะคะ
อ่าฮะ
คือชอบที่สามารถเปลี่ยนสายได้หลายสาย
อ๋อเหรอ
ก็คือจะมีทั้งสายเหล็ก แล้วก็ที่เราใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็คือจะเป็นสายเหล็ก
เออ
แล้วก็เวลาที่เราไปดำน้ำหรือเราไปทะเลเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็นสายยาง ซึ่งก็มีให้เลือกหลายสีด้วย เพราะฉะนั้นมันใส่สบาย
อ๋อ
มัน lightweight แต่ก็ทนทาน durable มากๆด้วยค่ะ
เยี่ยมมากได้ยินมาว่าเปลี่ยนสายเองได้เลย ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ รุ่นนี้คือจริงๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ด้วย
อ่าฮะ
จะมีเป็นเหมือนคล้ายๆปุ่มเล็กๆ เป็นตัวล็อกตรงเนี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งแค่สามารถถอดเปลี่ยนได้เลย ผู้หญิงอย่างเรานี่คือเปลี่ยนสบายมาก
ได้เลยแล้วมีสาย
สบายมาก
rubber แบบนี้กี่สีด้วยกันฮะ
สีเยอะมากค่ะเหลืองชมพู
อ๋อเหรอ
คือมีแบบเกือบทุกสี แล้วก็
อ่าฮะ
ที่สำคัญจริงๆ แอบคุยกับมารีมาก่อนว่าเป็นคนติด stainless steel
อ่าฮะ
ซึ่งจริงๆก็มันสมมติว่ามาอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยอาจจะใส่เป็น
ใช่
stainless ก็ได้ แล้วก็เวลาออกทะเลก็เปลี่ยนเป็น rubber
เยี่ยมมากเนอะแล้วก็จะแบบลุคไหน feel ไหนให้มัน match กับเสื้อผ้าอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่
เนอะแล้วเม็ดมะยมก็จะเป็นแบบเกลียว
ใช่เป็นแบบเกลียวค่ะ ก็จะทำให้ช่วยกันน้ำไม่ให้น้ำเข้าค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้โหมารีใส่มาแล้วคือเท่มากเนอะงั้นเป็น item ที่ห้ามพลาดถ้าไปแบบ diving เนอะ
ถูกต้องค่ะ
next diving site ก็คือต้องพกไปด้วยเลย
ใช่แล้ว
แล้วก็ rubber แบบหลาย ๆ สีไปได้เลยนะฮะจะได้เปลี่ยนในทุก ๆ วันได้เลยเนอะเยี่ยมมากขอบคุณมารีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากฮะไปกันต่อท่านถัดไปนะฮะเราคุย represent C ไปเป็นที่เรียบร้อยมาที่เห็นชุดแบบนี้แน่นอน Air
เต็มยศมากวันนี้
เต็มยศมากใช่แล้วนะคุณไมเคิล
ครับ
คุณไมเคิลครับอยากให้แชร์ให้ได้ฟังหน่อยครับว่าชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องทราบมาว่าคือบินจริงใช่ไหมครับชื่นชอบเกี่ยวกับการบิน
ใช่ครับ ผมรักการบินมานานนะครับ แล้วก็
อืม
ตอนปัจจุบันตอนนี้ผมก็บินให้อยู่ 2 บริษัทครับ ก็จะเป็นบริษัทสยามซีเพลนทำเกี่ยวกับเครื่องบินน้ำเป็น
ครับ
airline เครื่องบินน้ำในประเทศไทยครับ แล้วก็
บินน้ำอืม
อีกที่หนึ่งที่ผมบินให้ก็จะ ชื่อว่า Thai Sky Adventure ครับ จะเป็นส่งนักโดดร่มครับ
จริงป่ะฮะเนี่ย
ใช่ครับทำ skydiving เนี่ยแหละครับ
อยู่แถวศรีราชาเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อผมเคยไปโดดที่นั่นฮะ
เอ้าเหรอครับ
พี่เป็นนักบินนะให้ผมตอนนั้นฮะเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับเนี่ย
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ
ถึงก็มีเสียงกรี๊ดเลยนะฮะนี่เลย นักบินหล่อใช่ไหมฮะ นี่แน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 ่คนที่ represent C สวยไหมฮะ สวยไหมฮะทุกคน นักบินหล่อไหมฮะ คนต่อไปเดี๋ยวค่อยๆแล้วกันนะ เราค่อยๆไปนะโอเคอ่ะโอเคครับก็คือโอ๊ตบินจริง แบมขออนุญาตเมื่อกี้ได้คุยกับทีมงานไม่ได้มีแค่ภาพนิ่งเมื่อกี้มารีก็เป็นภาพนิ่งก็คือเท่แล้วรู้ว่าเราดำน้ำจริงนะอันนี้บินจริงมีคลิปให้ดูด้วยขออนุญาตให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้ด้วยฮะเชิญเลยครับ นี่ โอ้โห นี่คือบินแบบเขาเรียกว่าอะไรครับแบบผาดโผนนะฮะ
ครับ aerobatic นิดนึงครับใช่ครับ
aerobatic โอ้โห แล้วทำไมถึงชอบการบินครับเนี่ย
โอ้มาตั้งแต่เด็กแล้วอะครับ
อืม
ผมชอบเครื่องบินมาตลอดแล้วก็
อ่าฮะ
คือก็ อยากเป็นนักบินมาตลอดนะครับเป็นคนชอบเครื่องกลไกอะไรอย่างนี้ด้วยครับใช่
ครับ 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 เนอะก็นี่แหละ represent ได้ดีสุดๆเลยเพราะว่าบินจริงใช่ไหมฮะเป็นนักบินจริงๆเลยและที่ใส่มาวันนี้พิเศษยังไงบ้างครับแชร์ให้ได้ฟังหน่อย
ที่ใส่มาวันนี้ Luminox เรือรุ่น F117 นะครับ Night Hawk นะครับ
ครับผม
คือสิ่งที่ผมชอบมากเกี่ยวกับเรือนเนี้ยครับหนึ่งก็คือเพราะว่ามันเป็นนาฬิกา Swiss made อยู่แล้ว คือจะขึ้นชื่อเรื่อง quality แล้วความแม่นยำของเรื่องเวลาเพราะว่า
ครับ
ถ้าเป็นนักบินอะเรื่องเวลาเนี่ยสำคัญมากอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อย่างที่สองที่ผมชอบมากก็จะเป็น ระบบพรายน้ำ
อ่าฮะ
อันนี้จะเรียกว่า LLT นะครับ
LLT
ใช่คือมันจะเป็นพรายน้ำที่ เรืองแสงได้โดยที่แบบ โดยที่ไม่ต้องเอาไปใส่ในแสงนะครับ
เออ
คืออยู่ที่มืด 25 ปีก็ยังสว่าง
เดี๋ยวนะคือสมมุติว่าถ้าเก็บไว้ในตู้เซฟนานๆอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
ถ้าพรายน้ำปกติแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเรืองแสงได้ละ มันจะต้องเจอแสงก่อน
ใช่ ใช่ครับ
ให้เก็บและเก็บพลังงาน
ครับ
แต่ด้วยเทคโนโลยีของ Luminox
ครับ
ชื่อว่า LLT
ใช่
Luminox Light Technology เลย
Luminox Light Technology คือสามารถ
ใช่ เรืองแสงได้ด้วยตัวเอง
เรืองแสงได้อ๋อเหรอ
ยาวนาน 25 ปี ก็คือสมมติว่าเก็บไว้ในที่มืด
ครับ
ไม่ได้หยิบมาใช้งานเลยเปิดออกมาก็ยังส่องสว่างยาวนาน
ครับ
25 ปี
เท่มาก
จริงๆ เป็นจุดขายหลักด้วยเพราะว่า Luminox Lumi นี่ก็คือแสงสว่าง
อ่าฮะ
เป็นหนึ่งในจุดขายของเขาเลย
เยอะมากแล้วคือจริงๆแล้วมีอยู่ในทุกรุ่นเลยนะฮะ
รุ่นค่ะ
และก็แน่นอนรุ่นนี้ด้วยก็ได้ใช้เวลาบินกลางคืนอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเวลาบินกลางคืนบินแบบ
อือฮึ
มีสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนจะถือว่านาฬิกาเนี้ยเป็น
ครับ
backup ของเราได้ตลอดเวลาเลย
เยี่ยมมาก
ใช้ วัดเวลา
โอเค
ครับ
LLT
LLT ครับแล้ว
นอกจากนั้นมีอะไรที่ชอบอีกฮะ
นอกจากนั้น ผมก็ชอบตรงที่ว่าเพราะว่าเราต้องอยู่กับนาฬิกาตลอดอะ
ครับ
ต้องใส่อะไรที่สบาย
ครับ
Luminox เนี่ยคือเบามากบางทีผมใส่ไปผมก็ลืมไปเลยว่าแบบใส่นาฬิกาอยู่อะไรเงี้ยคือมันสบายมากใส่ไปได้ทุกที่
อือฮึ อืม
แล้วก็ท้ายที่สุดผมก็ชอบเกี่ยวกับเรื่อง
แน่นอน
bezel ครับที่ขยับได้เนี่ยครับ คือมันจะทำให้เรา set time zone ได้2 time zone จะเหมาะสมกับนักบินทุกๆท่านแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางด้วยครับ
ว้าว ว้าว โอ้เยี่ยมเลยนะฮะก็คือปรับเวลาได้แบบสะดวกมาก
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะเพียงแค่หมุน
ดูได้
bezel ก็คือสามารถดูเวลาของ second time zone ได้เลย
โอ้เหรอ
ก็คือไม่ต้องมานั่งปรับดูง่ายๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะเยี่ยมมากก็ยิ่งเหมาะกับนักบินเลยใช่ไหมฮะที่บินข้าม
ใช่
time zone ต้องดูเวลาตลอดเปรียบเทียบ home country กับ local ที่อยู่ได้
ใช่
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แค่ดูก็คือได้เลยไม่ต้องมานั่งปรับ
โอเคนี่แหละฮะ represent sea ไปเป็นที่เรียบร้อย represent air ไปเป็นที่เรียบร้อยมา represent อะไรต่อฮะ อะไรต่อครับทุกคน sea air แล้วอะไรครับ land กับน้องเลยฮะ โอ้โหน้องแดน represent land สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่แค่สวัสดีก็มีเสียงกรี๊ดแล้วเหรอฮะเนี่ยว้าวเพิ่งเจอน้องแดนครั้งแรกสวัสดีนะฮะ แล้วมีพี่ล่ามด้วยนะครับวันนี้มาช่วยด้วยสบายดีนะครับวันนี้
สบายดีมากครับ
เยี่ยมมากโอเคคือเป็นคนหนึ่งที่แบบชื่นชอบเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่แล้วถูกไหมทุกคนใช่ไหมฮะ อ่าฮะชอบเที่ยวแบบไหนฮะเที่ยวทะเลหรือเที่ยวเขา
ผมชอบเดินทางไป ภูเขาครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าผมชอบดูวิวสวยๆแล้ว
โอเค
healing เฉยๆครับ
เออ
ถ้าไม่มีทางครับ
อ่า
ใช่
แล้วรักป่ารักเขาแล้วรักเราไหมฮะ
อ๋อเราขอรักครับ
รักด้วยเหรอฮะ รักด้วยอันนี้ถามแทนทุกคนเลยให้ได้ใจฟูกันไปเออนี่ไงก็มีคลิปให้ได้ดูอยู่ด้านหลังด้วยทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้วเป็นแบบ big fan แล้วก็ติดตามกันแล้วก็คือชอบเข้าป่าชอบ
อ๋อ
explore
อ๋อใช่ครับชอบกิจกรรมเยอะๆครับ
กิจกรรมเยอะๆอ๋อโอเคนี่พูดไทยเก่งมากนะฮะเนี่ย
ใช่ครับ
เก่งมากเก่งมากเยี่ยมมากแล้วที่ใส่มาวันนี้ ก็เป็นนาฬิกาที่แบบตอบโจทย์มากใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้สวยมากๆครับ
สวยมาก
ใช่ครับเท่มากครับ
เท่มากนะ เก่งไหมเก่งไหม
<laughs>
เออสวยมากเป็นสายแบบสายสีส้ม
สีส้ม
ใช่ไหมฮะตัวนี้ชื่อรุ่น
ใช่ครับ
Luminox Bear Grylls Survival Master 3740หรือเรียกสั้นๆว่า
ครับ
Luminox Bear Grylls ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
นี่จะบอกว่าเป็น big fan ของ Bear Grylls ด้วยนะฮะใช่ไหม
อ๋อผม
ชอบใช่ไหม
ชอบดู Bear Grylls คลิป Bear Grylls ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับไป ป่าแล้วกินปลาแรง
<laughs> เออแล้วกินแบบว่าแปลกๆเยอะมากอ่ะ
<laughs> แต่ว่าผมไม่เอากินแมลงครับ
ไม่ได้กินแบบเขานะ
ใช่ครับ
You don't eat like him, right?
ใช่ครับ
<laughs> Bear Grylls รุ่นนี้พิเศษมากๆ แล้วเหมาะกับการเข้าป่ามากนะครับ เพราะว่าเนี่ยมีจริงๆ แล้วตรงนั้นอยากให้โชว์ให้ทุกคนได้ดูนิดหนึ่งด้านนั้นมี
ครับ
compass ใช่ไหมฮะ
ฮอสอ๋อ
เข็มทิศ
เข็มทิศ
อ่าฮะเข็มทิศก็เนี่ยเวลาเข้าป่าบางคนอาจจะเข้าป่าแล้วก็หลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ๋อจริงเหรออ๋ออ๋อจริงๆ3 อาทิตย์ที่แล้วผมหลงทางในป่าครับ
แล้วเดี๋ยวนะนี่คือเหตุการณ์จริงเหรอ
อ๋อจริงๆครับ
หลงทางในป่ามาอ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแล้ว นี่คือทุกคนก็สามารถดูได้
อ๋อใช่ครับอาจจะวันนี้จะดูครับ
ใช่ไหม อ๋อในคลิปต่อไปเดี๋ยวได้ดูนะ รอติดตามได้เลย
อ๋อ
น้องแดนบอกว่าไปหลงทางมาจริงๆใช่ป่ะ
จริง
นี่แหละ หลงทางอาจจะเสียเวลานะแต่ถ้าหลงสบตาน้องแดนอาจจะเสียการทรงตัวได้นะฮะเนี่ย พี่ล่ามฮะแปลฮะ
อ่ะ
แปลด้วยแปลจริงด้วยนะฮะเนี่ย
อ่ะ ไม่ใช่ครับ
เออแต่ก็คือถ้าใส่เรือนนี้ไป ก่อนเข้าป่าคราวที่แล้วก็จะไม่มีหลงทางเลยนะ
อ๋ออ๋อใช่ครับถ้ามี นาฬิกาข้อมือนี้ใช่ครับไม่จะลงทางครับ
อ๋อฮะ ไม่หลงทางโอ้เก่งมากเก่งมากปรบมือปรบมือ แล้วก็มีฟังก์ชันอีกก็คือ chronograph ใช่ไหมครับ
Chronograph จับเวลาได้ค่ะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวเนื่องจากเป็น
คุณรินช่วยเสริมได้
Bear Grylls เนาะเขาก็จะมีแฝงเป็นกิมมิคของตัวสัญญาณ SOS อยู่ใช่รหัสมอส
Morse code นะฮะ
ใช่ Morse code อยู่ที่ตัวข้อมือก็คือสมมติว่าเกิดไปติดป่าหลงป่า อยากจะส่งสัญญาณจำไม่ได้รหัสมอสคืออะไร
อ่าฮะ
ก็คือสามารถดูที่ข้อมือได้เลย
ได้เลยโอ้นี่แหละก็คือ
ใช่ เป็นของ Bear Grylls จริงๆ
สมเลยแล้วก็เป็นแบบ Land Collection ตอบโจทย์มากชอบไหมฮะนาฬิกา
อ๋อชอบครับ
เนาะ
อันนี้รับใช่ไหมครับ
ให้เลยฮะให้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
ให้ผมใช่ไหมครับ
ให้เลยถ้าชอบนี่ให้เลย
ได้เลยค่ะ
โอ้ใส่เข้าป่าจะได้ไม่ต้องหลงเลยนะฮะเพราะเห็นว่าชื่นชอบในการเข้าป่าอยู่แล้วเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยคุณรินครับอยากให้ได้แชร์ให้ได้ฟังถึงความพิเศษอีกสักครั้งกับการครบรอบ35
ขอบคุณมากครับ
ปี Luminox ครับ
ก็พิเศษมากๆ เพราะว่าครบรอบ 35 ปี ทางแบรนด์ Luminox เนี่ยเราขน Full Collection มารวบรวมเอาไว้ที่นี่เลยที่ Event Arena ตรงนี้ของเราเลย
อ่าฮะ
เราจะตั้งต่อตรงนี้ค่ะ ยาวอีกถึง 2 อาทิตย์ ก็คือสำหรับแฟนๆ Luminox เนี่ย
ครับ
สามารถที่จะมารับชม Full Collection ที่นี่ได้เลยพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ
ครับ โอ
สมมติว่าซื้อที่นี่ก็รับของเป็น
้
GWP พิเศษไปเลยสมนาคุณเป็น
อ่าฮะ
gift
อ่าฮะ
ได้พิเศษได้เลย แล้วก็ที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือน่าจะเป็นตัว
ครับ
Limited Edition ที่ออกมาเฉพาะรุ่น Heritage เมื่อกี้น่าจะได้ยินมีคุยกันไปแล้วค่ะ
ใช่ครับ
Heritage 3 ตัวนี้ก็คือผลิตออกมาเพื่อ 35 ปีเลย
อ่าฮะ
ค่ะก็คือเขาจะดึง ตัวที่เป็น Legacy ตัวที่ขายดีในอดีต อย่างเช่นตัวนี้
อันนี้คือ C
ใส่อยู่ อันนี้จะเป็นตัว Sea ค่ะ
ครับ
เป็น Navy SEAL ตัวแรกๆโฉมแรกเขาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้
อืม อ่าฮะ
ค่ะ เขาก็เอากลับมาปัดฝุ่นผลิตใหม่
ปัดฝุ่น
แล้วก็ให้แฟนๆ ที่เป็นแฟนๆ Luminox เนี่ยสามารถสะสมได้เลย แล้วก็สำหรับตัว Air Air ก็จะเป็นรุ่นที่คุณไมเคิลใส่เมื่อสักครู่ S117 ใช่ค่ะ
อันนี้เลย Limited
Limited Edition ตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาทำร่วมกับ Skunk Works Skunk Works นี่จะเป็น หน่วยเกี่ยวกับวิจัยพวกเครื่องบินในเครื่องบินรบในสหรัฐอเมริกา
อ่าฮะ
ก็ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ของตัวหน่วย Skunk Works เนี่ยค่ะอยู่บนหน้าปัดด้วยใครที่เป็นแฟนๆ
ครับ ครับ
เครื่องบินรบ ชอบพวกเครื่องบินเรือนนี้น่าสะสมมาก แล้วก็สุดท้ายอยู่บนข้อมือคุณแบม
อ่า เอออุ้ยดีใจดีใจ
ค่ะเป็น Recon ค่ะตัวนี้ก็คือเป็นตัวของ
ครับ
Land
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็น่าสะสมเช่นกัน เป็นหนึ่งในหน้าตาที่จริง ๆ แล้วขายดีมาก เป็นรุ่นที่ขายดี แล้วก็อย่างที่บอกก็คือนำมาปัดฝุ่น
อือหือ
เพิ่มสไตล์นิดหน่อย ให้เป็นรุ่นที่แฟนๆ ได้สะสมกันด้วย
นี่อ่ะติดตามกันได้เพราะว่า
ค่ะ
Event Space ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ยาวๆเลย
ยาว 2 อาทิตย์เลยค่ะจนถึงต้นเดือนกรกฎาเลยค่ะ
2 สัปดาห์ โอ้ก็มากันได้นะครับเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 35 ปีของ Luminox กับ Collection เหล่านี้ ซึ่งมีกี่เรือนนะให้ในไทย
อ๋อพิเศษลืมพูดจริงๆ
เอ้ย
<laughs> ก็แต่ละรุ่นเนี่ยเรามีเพียง 100 เรือนในประเทศไทยเท่านั้น ก็จะมีทั้งหมด 300 เรือนก็คือรุ่นละ
Sea
Sea 100 เรือน Air 100 เรือน
Air
แล้วก็ Land 100 เรือน
Land
อันนี้ก็คือพลาดแล้วพลาดเลย เฉพาะปีนี้จริงๆ
อ๋อฮะ
ค่ะ
โอ้โห ห้ามพลาดเลยนะทุกคน โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนๆของ Luminox อยู่แล้วนะครับ กับการครบรอบ 35 ปีนะฮะ ก็ได้ฟังจากท่านบริหารไปเป็นที่เรียบร้อยว่า นี่คือ Key Milestone เลยนะครับ ก็เก็บไว้เป็นสะสมน่าสะสมสุดๆเลยนะครับ กับ Heritage Collection Sea Air แล้วก็ Land นะฮะ ขอบคุณ Representative ด้วย ขอบคุณท่านบริหารด้วยนะฮะขอบคุณคุณรินครับ
ขอบคุณค่ะ
และแน่นอนครับกับมารี
คุณแขกทุกค่ะ
เบอร์เนอร์ คุณไมเคิลและน้องแดนขอเสียงปรบมือด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกัน เชิญเลยฮะ สามคนนะ โอเคนะครับผมคำถามที่หนึ่งครับ ใครที่รู้คำตอบยกมือเลยนะ ทีมงานช่วยกันดูนะฮะ เอาเป็นว่ารอสัญญาณจากแบมแล้วกัน ให้น้องแดนช่วยดูด้วยแล้วกันนะฮะว่าใครยกมือเร็ว
ครับ
นะ
ช่วย
ช่วยดู
โอเคครับ
อ่าฮะโอเค มาฮะอาจจะยากเพราะว่ามีหลายทิศมากเลยนะฮะเดี๋ยวให้น้องแดนขึ้นหน้าเล็กน้อยหน้าเหมือนโดนแสงอาจจะได้แบบว่าหล่อๆหล่อๆโอเค
โอเคครับ ครับ รอรอรอ
รอรอรอไม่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 
รอก่อนครับ
มาฮะคำถามคือ รอสัญญาณจากแบมนะ นาฬิกา Luminox ที่น้องแดนใส่ในงาน ชื่อรุ่นอะไร ถ้าพร้อมแล้ว ยกมือฮะ มีไหมตอนนี้ยกกล้องกันหมดเลยนะฮะเนี่ย <laughs> มีใครยกมือไหม มีไหมครับ
อ๋อ
แขกในงานก็ได้นะฮะ พี่พี่สื่อมวลชนก็ได้เหมือนกัน Luminox อะไรครับ
Luminox
ใครทราบยกมือฮะ เดี๋ยวให้ทีมงานเอาไมค์ไปให้
แลนด์
ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้ไม่ครับไม่จะได้ยินกันชัดเจน
IQ Level ค่ะ
นี่ Luminox Bear Grylls Survival ถูกต้องไหมฮะ
อ๋อถูกต้องครับ
มารับรางวัลเลย เชิญครับ เก่งมากอ่ะเดี๋ยวให้รับทีเดียว stand by ข้างเวทีก่อนนะฮะ คนที่สองที่จะได้รับไปครับคำถามคือ Collection Luminox ครอบคลุมอาณาเขตอะไรบ้าง ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอาณาเขตอะไรบ้างครับ
อ๋อ มี
ยกมือแล้วฝั่งนู้น
ใช่ครับ
โอเคครับ
อ่า
อะไรนะฮะแป๊บนึง ครับ
Sea Air Land ค่ะ
อะไรนะ
Sea Air Land ค่ะ
อ๋อ
Sea Air Land ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องเยี่ยมมากขึ้นมารับรางวัลจากน้องแดนเลย เก่งมากครับ Sea Air แล้วก็ Land นี่คืออาณาเขตที่ Navy SEALs operate อยู่เลยนะฮะ แล้วก็หน่วยรบอื่นๆด้วยนะครับคำถามสุดท้าย last question คำถามสุดท้ายครับ
อ่าโอ เคครับ
นาฬิกา Heritage Collection มีวางจำหน่ายในประเทศไทยจำนวนจำกัด รุ่นละกี่เรือน
อ๋อ โอ้ยากมากครับ
คนไหนฮะ ทีมงานฮะ ช่วยกันเลือกหน่อยฮะ ได้ครับได้ครับ เชิญเลยฮะ
100ค่ะ
รุ่นละ100เรือน ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง ขอบคุณครับเชิญเลยฮะ
เก่งมากครับ
เก่งมากครับ เยี่ยมมาก เชิญเลยครับ คนแรก เชิญเลยฮะ รับของสักเล็กน้อย ฝากผลงาน ฝากผลงานฮะ
อ่าอันนี้ใช่ อ่าผมเป็น YouTube Cullen HateBerry ครับ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย <laughs> อ่าฮะ ครับผม อ๋อ ก็คือติดตามได้
อ่า
เนาะ
อ่าทุกคนติดตาม Cullen HateBerry Channel ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ก็คือ EP ต่อไปก็คือจะเข้าป่าหลงในป่าใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ครับไปพุตาบองครับจริงๆวิวสวยมากๆครับ
ภูทับเบิก
ใช่ครับภู ทับเวิร์ก
ภูทับเบิกเยี่ยมมาก
ใช่ครับ
เยี่ยมมาก โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
น้องแดนน่ารักมาก ๆ เลย บ๊ายบายนะทุกคนน้องแดนครับขอเสียงปรบมือด้วั
สวัสดีครับขอบคุณมากคร บ
ย Thank you so much.
ขอบคุณมากครับ
Thank you.